สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ คุณตาวิถีไทยกับพาท่านผู้ชม มาดูต้นบอนสีเนาะครับ ป้าที่โทเอาแม่นไผที่มีข้อมูลเกี่ยวกับต้นบอนสีนี่มาเล่าให้ท่านให้คุณตาวิถีไทยฟังแน่ว่า อันนี้นี่ เขามีชื่อว่าอะไรเนาะคุณตาวิถีไทยก็มีอยู่มีเจ้ากรุงไกเซอร์ เออ แต่บ่บ่แน่ใจว่าตัวนี้นี่ เป็นน่าจะไม่ใช่เจ้ากรุงไกเซอร์เนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กหรือเปล่า เออ มันมีสองเจ้ากรุงใดเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กสองอันอันนี้เนาะคู่กัน <laughs> มีประวัติความเป็นมาที่เอ่อที่น่าติดตามได้ท่านผู้ชมไหมเออ บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย อันนี้บ่แม่นเจ้ากรุงไกเซอร์เด้อเพิ่นว่าอ้าวถ้าบ่แม่นไกเซอร์ก็คือหยังล่ะ คือเดนมาร์กบ่หรือเป็นบอนบ้านๆบอนโบราณชนิดอื่นเนาะกลับมาเล่าสู่คุณตาวิถีไทยฟังแหน่เออ เพราะว่ามันบ่อนนี่มันมีหลายร้อยหลายพันนี่นี่นี่มีลูกอ่อนของเขาพร้อมท่านผู้ชมนี่ลูกอ่อนลูกน้อยกำลังสิขึ้นเนาะข้างล่างนี่จักว่ามีหัวบักใหญ่ก็บ่จัก อืมถ้าเป็นหัวบักใหญ่นี่โหได้การได้การท่านผู้ชมเอ้ยอ่าถ้าเป็นหัวใหญ่ๆนี่แห้งคักนะเป็นลูกน้อยๆของเขานี่อ่าอันนี้อันนี้
ไกเซอร์มันจะเป็นเม็ดเม็ด
อันนี้ไกเซอร์จะเป็นอ่าเป็นเม็ดๆเป็นด่างๆลักษณะแบบนึงอันนี้เป็นแบบสีขาวๆบางคนบอกว่าอันนี้คือบอนเออถ้าเป็นบอนอีเหนานี่สีขาวล้วนเนาะท่านผู้ชมสีขาวบ่มีสีแดงนะบอนอีเหนานะอ่าเบิ่งโน้นนี่นี่นี่ปาทิโทท่านผู้ชมเอ้ยมีลูกน้อยอีกได้นี่มีลูกน้อยอีกอืมบาดนี้มีคนถามไป
เป็นเม็ดเม็ด
คุณตาวิถีไทย บอนสีราชินีแห่งใบไม้นี่นี่อ่าปลูกไว้นี่ มีราคาเพิ่นว่าช่วงนี้กำลังมีราคาได้ เพราะว่าคนที่เขาเอาไปปลูกขายนี่ เขาก็สิบอกว่านี่แหละบอนที่กำลังจะเรียบเรียบเคียงเคียงมา พร้อมกับเจ้ากรุงไกเซอร์จากบอนราคาต้นละสิบบาท หรือว่าปลูกไว้ในหัว มันขึ้นมาน้ำแจหัวนี่ <laughs> บางคนเอามีดไปทางทิ่มนะ เอามีดไปฟันเออฟันทิ่มก็มีบ่มีประโยชน์ไร้ค่าเออคันพร้อม ถ้ามันถือกระโตนี่มันสิคัน ก็เลยว่าว่าโอ้มันบ่คักแล้วบางเทื่อเด็กน้อยไปสัมผัสเนาะเอาแบบนี้ซะเพิ่นว่าอ่าพันทิ่มพันทิ่มเพิ่นว่า <laughs> แต่พอ พอมาบัดนี้นี่ พอมาบัดนี้ มีคนเอามาเล่นเนาะมาลงในโซเชียลโซเชียลเน็ตเวิร์ก แชร์ กันออกไป แล้วก็บอนนั่นบอนนี่บอนนี่บอนนั่น จนลามมาจนฮอดบอนแบบอยู่บ้านๆเฮานี่ บอนแบบโบราณโบราณเฮานี่ เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์กนี่ ก็มีราคาขึ้นท่านผู้ชมเอ้ยปาทิโท เออผู้ ลายของเขาเบิ่งนก สวยสวยท่านผู้ชมเอ้ยสวยอ่าถ้ามันเป็นเจ้ากรุงอย่างกะบอกมาเด้อท่านผู้ชมเด้อหรือเป็นบอนสีธรรมดา เป็นลูกไม้นี่เป็นบอนลูกไม้ธรรมดาคุณตาวิถีไทยอ่าไม่ใช่เจ้ากรุงเดนมาร์กกะว่ากันมาเนาะท่านผู้ชม ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย ถ้าผมได้นี่นี่เจ้ากรุงเดนมาร์กนี่ ไปปลูกไว้อยู่ใสอยู่ป้ายทางเข้าโรงแรม มันก็สิงามนะ มีสง่าราศีโอ้เวลาที่แขกไผไปมานี่ เขาก็บอกว่า โรงแรมอันนี้ทำไมสวยจังเลย มีนกนกนก นกกระจอกท่านผู้ชมสองผู้เมียนี่ มาเบิ่งคุณตาวิถีไทย รีวิว เอาฮิปเข้าห่มนะจังหน่อยเปียกได้หันนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ <laughs> อ่า คุณตาวิถีไทยมารีวิวงานอีกแล้วเพิ่นก็สิว่าแหละอืมนกพูดไปจับเสาไฟฟ้าพูเออ แล้วกะผมกะในช่วงนี้กำลังฮิตบอนผู้จัดการว่า ผมสิเอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยนี่ได้อยู่บ่คุณตาวิถีไทย มันสิมีคนเอาอยู่บ่ฮึเพิ่นว่าไว้มีแหละเนาะต้นบอนตอนนี้เขากำลังฮิตได้ เขากำลังนิยมนี่โดยเฉพาะเอาต้นน้อยๆนี่ เอามาใส่กระถางนี่แห้งงามนี่อันนี้ยังบกกัดสีหัวยังบกกัดสี อืมแห้งงามเอาตัวเล็กๆนี่ไปใส่กระเช้าของชำร่วยไผสิบ่เอาเนาะแม้กระทั่งบอนธรรมดานี่ เขาแห้งมักมาแห้งมัก อืมเอามาโลดขอจะเป็นต้นบอนนี่ ช่วงนี้ กำลังฮิตติดชาร์ตมา ผู้จัดการโรงแรมสิบขาดทุนบ่เอาต้นบอนมาเฮ็ดกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับคุณลูกค้าที่มาพักที่โรงแรม มาจัดกิจกรรมเอออบรมสัมมนาเชิงวิชาการ อบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ หรือมาพักธรรมดานี่ก็ก็ได้คือกันเพิ่นว่าก็สิมอบให้คือกันอ่าอันนี้เป็นเจ้ากรุงไกลเซอร์นี่ต้นน้อยต้นน้อยไกลเซอร์ต้นน้อยตัวนี้อ่าเอาไว้นี่เอาไว้นี่ไกลเซอร์ อืม อันนี้เพิ่นบอกว่าโอ้ บกขาดทุนดอกเพราะว่าลูกค้านี่เปรียบเสมือนกับผู้มีพระคุณนะ อ่าผู้จัดการว่าลูกค้าโรงแรมเหมือนกับผู้ที่มีพระคุณ เพราะถ้าไม่มีลูกค้าเฮากะสิบ่ได้เงินอ่าโรงแรมต้องปิดโตไปได้ถ้าบ่มีคนมาพักที่โรงแรม <coughs> แม่นความลาวอืม นายห้างทองเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย บอลเดี๋ยวนี้กำลังฮิตติดชาร์ตบ่ว่าสิเป็นไกรเซอร์หรือจะเป็นเดนมาร์กฮะ หรือจะเป็นชายชน นางไหม หรือจะเป็นพระนครหรืออะไรก็แล้วแต่นะตระกูลไก่นะเออ มีความสวยงาม <coughs> ละเมียดละไมไปแบบแตกต่างกันออกไปเนาะ เวลาที่เอามาเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยนี่ แขกต้องอยากได้แน่นอนเห็นว่าเออแขกต้องอยากได้แน่นอนเพราะว่าอย่างเพราะว่าตอนนี้บอลกำลังฮิต <laughs> บอลกำลังฮิตและกับเป็นอะไรที่แบบว่ากำลังอินเทรนด์ว่า ยายมื้อนี้มาขายทองหรือมาซื้อทองว่าโม่มื้อนี้มาเปลี่ยนว่ามาเปลี่ยน มาเปลี่ยนทองเพิ่นว่าจากสร้อยจากสร้อยเส้นนี่มันเส้นมันอยากอันนั้นแหละว่าง่ายๆเพราะมันอยากขาดใส่เหิงเอามาเปลี่ยนเส้นใหม่เพิ่นว่าตืมเงินใส่พร้อม <laughs> ยายเอ้ยมื้อนี้มีบ่อนสีได้ บ่อนสีบ่โหบ่อนสีกำลังขัก หลานโทรมาจากกรุงเทพบอกว่ายาย ที่บ้านยายมีบอนสีไหมเออบอนสีแบบบ้านๆเฮานี่เขากำลังฮิตว่าซั่นขุดขึ้นมาใส่กระถาง <laughs> ได้ได้ได้บอนสีนี่ยายแห้งหมักเพิ่นว่าเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมาเลยนี่ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วยายว่าซั่นอืมปัดทิโท ยายได้คิวที่เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาที่ไปซื้อของนี่เนาะตามห้างสรรพสินค้าก็ดี ตามอ่าโรงพยาบาลอ่าหน่วยงานสำนักงานต่างๆถ้ามีคนจำนวนมากก็จะต้องมีบัตรคิว มีการ ผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลเนาะเออเว้นระยะห่างยายได้คิวที่ห้าสิบมาสั้น <laughs> ยายทนได้ยายรอรอรออ่ายายบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่แล้วนะโดยเฉพาะมื้อนี้อ่านายห้างทองว่ามีบอนสีราชินีแห่งใบไม้มาแจกนี่แห้งคักนะแห้งคัก <laughs> เออ คุณครู โรงเรียนหนึ่งนะอยู่ในระดับประถม ยกเอาบอนสีอันนี้เข้ามาในห้องเรียน เอาเรายกเข้ามาเห็นยัง นักเรียน ชั่วโมงนี้ คุณครูจะให้พวกเธอวาดและก็ระบายสี ต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้อันนี้ผมว่าโอ้ วิถีไทยเด็กชายวิถีไทยครูครับ ทำไมมันสวยจังเลยครับมาสั่นโหเออ มันสวยตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยอืมเอาเธอวาดได้ไหมวิถีไทยมาสั่นนี่นี่วาดวาดวาด ระบายสีแต้มออกมาทางนี้นะนี่นี่ สีแดงแล้วก็ตรงใบของเขานี่ขีดเป็นเส้นๆนะเป็นเส้นๆเป็นร่องๆได้ครับครูครับครูครับ เวลาที่ผมโตขึ้นนี่ผมจะเอาต้นบอนสีนี่มาเพาะพันธุ์ขายขยายพันธุ์ขายได้ไหมครับว่าได้ วิถีไทยเพราะว่าช่วงนี้นี่ คนที่หนีขึ้นมาคนที่ อพยพมาจากเมืองกรุงจากกรุงเทพนี่เนื่องจากภัยโควิดเนาะโรงงานก็ปิดโตลงไปอืมบริษัทห้างร้านต่างๆก็เลิกจ้างนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เลยมีคน กลับขึ้นมานะบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้มาค้าขายเปิดร้านตำบักหุ่งขายกับข้าวอาหารตามสั่ง บางครอบครัวมาเปิดร้านขายต้นไม้โอ้ เป็นล่ำเป็นสันวิถีไทยดีมากดีมากที่เธอคิดแบบนี้ <laughs> เออแต่คุณครูขอแนะนำเธอนะ ให้เอาต้นไม้หลายๆอย่าง อย่างเช่นถ้าเธอเล่นบอลนี่เอาบอลมาขายนี่ก็ต้องเอาบอลอย่างอื่นมาขายพร้อมอย่างเช่นอันนี้เดนมาร์กก็ต้องเอาเจ้ากรุงไกเซอร์มาพร้อมหรือเอาชายชนเอาฮกหลงนะกวนอูกวนอิมอืมมาขายประกอบ เวลาที่ลูกค้าถามหาเขาก็สิได้ซื้ออันนั้นอันนี้อันนี้ไปพร้อมครับ <laughs> วิธีไทย นักเรียน บัดนี้มาในระดับมหาลัยนะในระดับมหาลัยนี่ อาจารย์ได้บอกว่านิสิตนักศึกษา ห้องนี่เป็นห้องเรียนภาคสมทบ เรียนเสาร์อาทิตย์เนาะ อาจารย์เพิ่นก็บอกข้อความส่งข้อความไปทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ติ้ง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 นะโอ้ นักศึกษา สัปดาห์หน้า ครูจะให้พวกเธอรวบรวม แล้วก็ หาข้อมูลเกี่ยวกับต้นบอนสีอันนี้มานะเพื่อที่จะได้รวบรวมเป็นเล่มสั้นเป็นเล่มเป็นหนังสือเป็นข้อมูลใครที่ได้ อ่าใครที่อยากได้ข้อมูลอะไรนี่ก็เข้าไปดูที่หนังสือเล่มนี้นะก็ครบหมดเลยพวกเธอไปหาในตำรับตำราในหนังสือวิชาการหรือมีคนเขียนไว้เนาะ ให้เธอไปหามา ให้เครดิตเขาพร้อมเวลาที่เขาเอ่อเอาเขียนบันทึกชื่อของเขานี่เอามาพร้อมนะว่าคนที่ให้ข้อมูลนี่เป็นใคร ไปหาเบิ่งเฮือนยาพ่อผู้ใหญ่เฮือนยาพ่อกำนันนะว่าอ่า เพิ่นเรียกชื่อบอนอันนี้เรียกว่าในใด วิธีการเพาะปลูกเพาะปลูกอย่างไรเนาะอืม ปัติโท พอสัปดาห์หน้าต่อมาบัดนี้วันอาทิตย์ เฮียนเสาร์อาทิตย์ได้ห้องนี้เออเฮียนเสาร์อาทิตย์บัดนี้ อาจารย์เพิ่นบอกว่าเอ้า วิถีไทย เธอออกมา present หน้าห้องคนแรกว่าซั่นออกมา ข้อมูลที่เธอไปหามานี่บอนสีราชินีแห่งใบไม้ต้นนี้นี่มีชื่อว่าอะไรโดยแท้จริงแล้วมันคือเดนมาร์กหรือเปล่าหรือมันคือต้นบอนสีอย่างอื่นอืม วิถีไทย ออกมา present หน้าห้องคนแรกคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าบาดนี้จนเบิดคุกคนบาดนี้อ่าข้อใดที่มันคือกันเพิ่นก็เอามารวมไว้ข้อใดที่แตกต่างก็เฮ็ดเป็นข้อเป็นข้อไว้นะเออ จนแล้วเรียบร้อยเฮ็ดเป็นเล่ม อาจารย์ก็บอกว่าโหช่วงนี้มันเป็นช่วงยุคโควิด สิบเก้า ถ้าสิให้คนไปอ่านในห้องสมุด ไปยิบจับหนังสือบางคนเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าอาจจะมีเชื้อโควิดหรือเปล่ามันเสี่ยง เอาแบบนี้ซะ พวกเธอตั้ง โปรแกรมขึ้นมาคือลงไปในข้อมูลลงไปในอินเทอร์เน็ตอย่างเช่นสร้าง Facebook ขึ้นมา สร้างสร้าง YouTube ขึ้นมา Instagram สร้างเพจ เว็บไซต์หรือนะเฮ็ดเป็นแบบอ่า TikTok ก็ได้นะ TikTok อ่าสนุกสนานและก็มีประโยชน์ แล้วบัดนี้ วิถีไทยเฮียนอยู่นี่ห้องนี้ได้ เธอ เป็น ช่อง YouTube เด้อเพิ่นว่าเอ่อตั้งกลุ่มขึ้นมา สามสี่ คนลงเอาข้อมูลนี้ลงลงลงไว้ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับบอนสีราชินีแห่งใบไม้ตัวนี้ก็แค่มา แค่มาคลิกเข้าไปใน YouTube ของพวกเธอเนาะก็ได้ข้อมูลแล้วบ่ต้องไปเสี่ยงที่สิเข้าไปอ่านในห้องสมุดว่าซั่น <laughs> ขอบคุณอาจารย์และก็นักศึกษาห้องนี้มากๆที่เฮ็ดข้อมูลไว้อืม บาดนี้ อาจารย์ ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคล เอาต้นว่านนั่นว่านนี่มาปลุกเสกนะว่านร้อยแปด คุณตาวิถีไทย เจ้ากรุงเดนมาร์กหรือบอนสีตัวนี้นี่ โดยอัตลักษณ์ของเขาเป็นต้นไม้มงคลมีความงามมีความสวยงามอยู่แล้วเพิ่นว่าบ่ต้องเอาไปปลุกเสกดอกบ่ต้องเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับพิธีเจ็ดวันเจ็ดคืน ตามที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์นะแค่เอามาปลูกไว้ก็สิเป็นมงคลแก่เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนเพิ่นว่าเออ แต่เวลาที่พูดเกี่ยวกับต้นไม้มงคลนี่ความเชื่อเรื่องข้อความเชื่อนี่ต้องพูดว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อต้องเว้าแบบนี้เด้อคุณตาวิถีไทยครับวิถีไทยก็ดี เออ นายห้างทอง กับผู้จัดการเพื่อนเป็นเซียวเหยกันเนาะเออ มื้อนี้ไปหายายตอนเช้าๆนี่เราเช้าๆนะงานยังบ่ทันได้เข้านี่ไปหาเบิ่งเนาะ ไปกินข้าวเช้าบ้านยายนี่นะบ้านยายนี่ก็อยู่ตรงกลาง ร้านทองห้างทองพออยู่ทางขวานะเออ โรงแรมก็อยู่ทางซ้ายบัดนี้ มาหากินข้าวร้านยายเราเปิดเปิดไอ อาหารตามสั่งเนาะ ยายเอากับข้าวคือเก่าเด้อ ยายเรา ขายทั้งกับอาหารตามสั่ง และก็มีต้นไม้บ้างเล็กๆน้อยๆอยู่หลังสวนเพื่อที่จะได้ให้ลูกค้าได้ซื้อได้เบิ่งที่แรกก็ซื้อมาเพื่อให้ได้เบิ่งได้แยงแต่มันหลายขึ้นมานี่ <coughs> ขออภัยมันหลายขึ้น ก็เลยจำหน่ายว่าเออ ยายกินข้าวนำซ้ำปลาอิ่มเรียบร้อยแล้วยายมีต้นบอนสีบ่ผมว่าลูกค้าโทรมา บอกว่าอยากได้ต้นบอนสีนี่มาเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยเป็นว่ายายบอกว่ามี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 อยากได้บอนสีอย่างล่ะชายชนบ่หรือนางไหมบอก <laughs> ยายบอกโอ้ ถ้าไปเอาชายชนกับนางไหมมาเป็นกระเช้าของชำร่วยนี่โอ้ ยังยังยังเพิ่นว่าคณะกรรมการโรงแรมกำลังพิจารณาอยู่จะเอามาหรือเปล่าเพิ่นว่าเดี๋ยวสิสั่งมาจากจีน <laughs> ราคาจังถูกแน่เออ บัดนี้ ผมนี่ อ่าทางลูกค้าเพิ่นโทรมาอยากได้บอนแบบบ้านๆเราเพิ่นว่า อ่าเพื่อจะเอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยนี่แหละ บอนเจ้ากรุงไกรเซอร์บอนเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่แหละหรือบอนอีเหนานี่แหละอ่าเรียบเรียบเคียงเคียงที่อยู่ในพื้นถิ่นบ้านเฮานี่แหละเพิ่นว่ามีมียายว่ามีเยอะขุดขึ้นมาใส่กระถางไว้แหละนะคนละสิบกระถางพอไหมยายบอกโอ้พอพอเหลือเฟือยายเอ้ยวันสั้น <laughs> อ่า กินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จแล้วก็โอ้ขนต้นไม้เมื่ออ่าต้นบอนสีนี่พอไผ่พอมัน happy ending อืมตินตินกับคนซอยคุณน้าทั้งสองขึ้นไปใส่รถนะคนไปใส่รถเอาตินตินขอบใจมากสันตินตินเป็นหลานของยายเนาะมาซอยยายเฮ็ดกับข้าวอ่าซอยเสิร์ฟซอยนั่นซอยนี่อ้าวเอาขนมไปกินตินตินเอ้ยขอบคุณครับคุณน้า โอ้ดีมากวิธีไทยเออดีมากตินตินเพราะว่าอย่าง ผู้รักผู้ใหญ่ให้ของให้ขนมเล่นมันอย่างนี้ไหว้ นี่เป็นมารยาทของเด็กไทยดีมากดีมากนะเออเอาละเนาะสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใสมาใสไกลไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสี ผีปีศาจชั่วร้ายที่สิมาล่อลวงให้ทำบาปและก็ตกนรก ให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาละสำหรับมื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คือ บอนสีราชินีแห่งใบไม้ ที่มีชื่อว่าเจ้ากรุงเดนมาร์ก หรืออ่าบอนสีที่มีชื่อว่าเอานี่เนี่ยเป็นข้อจุดๆไว้ได้ บางทีมีคนทักทายเข้ามาคุณตาวิถีไทย นี่ไม่ใช่เดนมาร์กเพิ่นว่าเออเอาทักทายเข้ามาเด้อมาแจ้งมาแจ้งกันสิได้มีข้อมูลครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณมากขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม